หน้าหนาวก็ใกล้กันเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ ผมนี่คิดถึงลมเย็นๆกับทะเลหมอกจะแย่ ถ้างั้นผมขอตัวหนีกรุงเทพไปขึ้นดอยสักหน่อยดีกว่า จริงๆผมเคยมาเที่ยวเชียงรายบ้างแล้วนะครับ แต่ทริปนี้นี่นอกจากวัดสวยๆแปลกตาแล้ว ผมยังได้เจอกับทะเลหมอกและดอกไม้งามๆแทบจะตลอดทริปเลยครับ ถ้างั้นผมขอให้การเดินทางมาเชียงรายครั้งนี้ของผมเนี่ยเป็นทริปแห่งเมฆหมอกและดอกไม้ก็แล้วกัน จริงๆ ครั้งนี้เนี่ยผมไปมาหลายที่พอสมควรเลย แต่คลิปนี้ผมจะตัดเอาสถานที่ที่ผมประทับใจมาแชร์ก็แล้วกันนะครับ เริ่มที่เมืองเชียงรายเลยก็แล้วกันครับ อย่างที่ทุกๆคนรู้กันนะครับว่าเมืองเชียงรายเนี่ยมีแลนด์มาร์คสำคัญๆเต็มไปหมดเลย และผมก็ชอบไปสักทุกที่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดร่องเสือเต้นนะครับที่โดดเด่นแปลกตาเพราะเราจะคุ้นชินกับวัดที่เป็นสีขาวหรือสีแดงใช่ไหมครับ แต่ที่นี่มันเป็นสีน้ำเงินสลับกับทองครับ และรูปปั้นต่างๆ รอบๆวัดนี่ก็น่าสนใจไม่แพ้สีของวัดเลยครับ และถนนคนเดินที่เดินซื้อของกินอยู่ดีๆ ก็หลุดเข้าไปในสวนดอกไม้เฉยเลยครับ เพราะสวนตุงเนี่ยมันอยู่ติดกับถนนคนเดินเลย เป็นสวนดอกไม้เมืองหนาวหลายๆ ชนิดจัดไว้อย่างโมเดิร์นสวยงามนะครับ เล่นกับแสงไฟที่สาดเข้ามาซึ่งมันเหมาะกับการถ่ายรูปอัพ IG มากจริงๆครับ และอย่างที่บอกนะครับทริปนี้เป็นทริปแห่งเมฆหมอกและดอกไม้ ที่ริมแม่น้ำกกในตัวเมืองนั่นเองก็มีสวนดอกไม้อีกที่หนึ่งครับ ซึ่งเขาจะจัดขึ้นทุกปีด้วยดอกไม้หลากหลายชนิดหลากหลายสไตล์ ให้เราได้เดินถ่ายรูปชิลๆยาวๆขนานไปตามริมแม่น้ำกกด้วยครับ และแน่นอนครับถ้าถามถึงแลนด์มาร์คของจังหวัดเชียงรายแล้วเราก็ภูชี้ฟ้านี่จะต้องติดอันดับต้นๆอย่างไม่ต้องลุ้นกันเลยครับ และก็ไม่ผิดหวังเลยครับ เพราะวิวทะเลหมอกตอนเช้าสีทองสบายตาไกลสุดลูกหูลูกตา กับวิวภูเขาที่ชี้ขึ้นไปบนฟ้าโดดเด่นสวยงามมาก บวกกับลมพัดอ่อนๆ พอได้ยินเสียงหญ้าสีกันเบาๆอีก โหพอเจอแบบนี้นี่มันควบคุมตัวเองไม่อยู่เลยนะครับ ที่จะต้องสูดหายใจเข้าไป แล้วก็ถอนออกมายาวๆอย่างเงี้ยครับ มันฟินมากจริงๆครับทุกคน นอกจากภูชี้ฟ้าแล้วแถวๆนี้ก็มีภูชี้นู่นชี้นี่เต็มไปหมดเลยครับ และที่กำลังมาแรงเลยนะครับ ก็คือภูชี้ดาวครับ ซึ่งจริงๆก็ประทับใจตั้งแต่ทางไปแล้วนะ คือมันมีดอกพญาเสือโคร่งสีชมพูเต็มสองข้างทางเลยครับ แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าที่นี่เดินเหนื่อยพอสมควรเลย แต่พอขึ้นมาถึงนี่ก็ชื่นใจครับ เพราะมันเป็นวิวกว้างขวางไม่แน่ใจว่ามันเป็นเมฆหรือหมอกนะ 360 องศาเลยครับ แต่เสียอย่างเดียวนี่มันมีฟอนต์สีแดงสดแป๊ดดูขัดหูขัดตามาก แต่ก็ยังถือว่าวิวน่าประทับใจไม่น้อยเลยครับ มาต่อกันที่สวนดอกไม้อีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือสวนรุกขชาติแม่ฟ้าหลวง ผมบอกเลยครับว่าตั้งแต่เดินสวนดอกไม้มาเนี่ยผมชอบที่นี่มากๆเลยครับ รู้สึกเดินชิลมาก การแต่งสวนของเขาก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่แพ้สวนในเมืองๆนะครับ แต่มันก็ยังมีความรู้สึกเป็นป่าๆอยู่มุมถ่ายรูปต่างๆที่เขาจัดไว้นะครับ ดูกลมกลืนมากเหมือนกับ เดินมาเห็นแล้วเอ๊ะถ่ายรูปตรงนี้ซะหน่อยดีกว่าอะไรอย่างนี้ครับ คือมันไม่เหมือนฉากที่เขาจัดไว้ให้เลยครับ แล้วก็ยังมีมุมให้นั่งจิบชาจิบกาแฟนะครับ มีลานกว้างมองคนเดินไปเดินมา เด็กวิ่งเล่นกันทำกิจกรรมอะไรต่างๆ แถมยังมีดนตรีสดที่เข้ากับบรรยากาศมากๆเลยนะครับ มันโคตรฟินเลยคุณ ถ้าไม่มีแผนว่าจะไปที่ไหนต่อเนี่ยผมนั่งได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับเนี่ย มาต่อกันที่หมู่บ้านผาฮี้นะครับ เพิ่งเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งกำลังมาแรงมาก เป็นชุมชนปลูกกาแฟบนหุบเขาบรรยากาศโรแมนติกมากเลยครับ ซึ่งที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องกาแฟอีกที่หนึ่งในประเทศเลยทีเดียว โดยการันตีคุณภาพจากการชนะรางวัลงานพืชสวนโลกมาแล้วครับ มาหมู่บ้านปลูกกาแฟก็ต้องลองชิมกาแฟครับ ซึ่งที่นี่มีร้านกาแฟเยอะมาก แล้วก็วิวสวยไม่แพ้กันเลยครับ ซึ่งตอนที่ผมไปถึงเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นเมฆหรือหมอกนะครับ แต่ว่ามันหนาไปหน่อย แต่ก็ทำให้เห็นอีกบรรยากาศหนึ่งของหมู่บ้าน ซึ่งมันก็สวยไปอีกแบบนะครับ ชิมกาแฟแล้วก็ไปเดินดูไร่กาแฟกันต่อครับ สามารถใช้บริการมัคคุเทศก์เด็กน้อยด้วยนะ ก็สนุกดีนะครับ ถามนู้นถามนี้น้องเขาก็ได้รู้จักชุมชนมากขึ้นพอสมควรเลย
我叫黄丰顺ครับ
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าฉันชื่อคังเพียบ
แล้วก็เพิ่งรู้จากน้องมันว่า เมล็ดกาแฟจากต้นเนี่ยมันเด็ดกินได้ด้วยนะ ได้อยู่นะ หลังจากนั้นก็เข้าที่พักครับ ที่ที่ผมไปพักก็คือผาฮี้วิลล่า ซึ่งผมถูกใจที่นี่มากๆเลยครับ อย่างแรกเลยเขาจะมีหมาหน้าตาโหดๆอยู่ตัวหนึ่งแต่มันน่ารักมากนะครับ สายหมาอย่างผมนี่ใจละลายเลย และแอบไปรู้มาว่ามันเป็นหมาเซเลบของที่นี่ด้วยนะ ก็เลยขอถ่ายรูปกับมันสักหน่อยครับรีสอร์ทที่นี่นะครับจะเป็นกระโจมสามเหลี่ยมเก๋ๆเลยนะครับ ตั้งอยู่ริมหน้าผาอย่างสวยเลย เปิดประตูระเบียงออกไปนี่เจอวิวแบบ มันสวยมากไม่มีอะไรมากั้นเลยครับ นอกจากวิวสวยๆยามเย็นแล้ว โซนอาหารที่นี่ก็โดดเด่นไม่แพ้กันครับ สไตล์ร้านเป็นไม้ๆนะครับ ดูเป็นล้านนาผสมกับชาวเขา แล้วก็มีกลิ่นอายตะวันตกเบาๆ มีชุดอาหารให้เลือกหลายสไตล์ครับ โดยค่าใช้จ่ายรวมกับค่าห้องไว้หมดแล้ว แต่พวกเราเลือกอาหารตะวันตกครับ แล้วก็จัดมาให้แบบจัดเต็มเลยครับ เน้นทั้งคุณภาพและปริมาณเลยนะครับ โดยเฉพาะพิซซ่าเนี่ยจัดเต็มเลยจริงๆครับ ทั้งเครื่องทั้งรสชาตินี่ ถือว่าอร่อยมากๆครับ แล้วมาตอนเช้าอีกครับ โอ้โห ลองดูสิครับ กลิ่นกาแฟหอมๆ ท่ามกลางลมเย็นๆ ที่พัดมากระทบตัว ตัดกับแดดยามเช้าอุ่นๆ สบายๆ นั่งเหม่อคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย มองทะเลหมอกค่อยๆไหลทะลักเข้ามาในหุบเขาที่อยู่ตรงหน้า เอาจริงๆผมไม่ค่อยแน่ใจเลยนะว่าในชีวิตนี้ผมจะเห็นวิวทะเลหมอกแล้วประทับใจขนาดนี้ได้อีกไหมเนี่ย อาจจะดูพูดเวอร์ไปนะครับ แต่ผมคิดอย่างนี้จริงๆนะ ภูเขาดอกไม้และเมฆหมอกสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งเติมพลังในการกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างดีเลยนะ แถมคราวนี้นี่ได้กาแฟระดับโลกมาเติมเต็มบรรยากาศอีกด้วย เลยทำให้การมาเชียงรายครั้งนี้ของผมเนี่ยทำให้ผมต้องคิดถึงบรรยากาศของที่นี่ไปอีกนานเลยแน่ๆครับ